ที่โรงละครแห่งชาติ แต่ก็มี ด็อกเตอร์จำลองรักเนาะไปรับแทนหรือใครไปรับแทนแม่คุณลิสานะ
พี่อลิสาค่ะ
พี่ลิสาไปรับรางวัลมาแทน
รางวัลนี้นะคะชื่อรางวัลบุคคลต้นแบบดีเด่นแห่งปีนาคาอวอร์ดครั้งที่1เป็นรางวัลของบุคคลต้นแบบพร้อมกับองค์กรนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นของทุกคนนะไม่ใช่ของครูคนเดียวนะคือได้รางวัลจากการทำงานเยอะมากนะก็ได้กล่องเยอะนะคะเงินไม่ค่อยได้หรอกนะได้แต่กล่องนะเพราะฉะนั้นก็ทุกรางวัลเนี่ยเป็นของลูกศิษย์ทุกคนขอให้อย่าคิดว่าเป็นของครูนะครูไม่เคยอยากได้อะไรนะแต่เวลาที่หัวใจที่ทำงานนะคือทำเพื่อหนึ่งเพื่อสังคมขอให้สังคมมันดีวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเรียนรู้ไปเถอะมันจะช่วยประคองสังคมให้ดีให้อยู่ในทางที่ถูกที่ควรนะคะเมื่อเรารู้ช่องทางแล้วเราก็จะหนึ่งตัวเราเลยจะรู้เลยว่าเราจะตามทันคือตามโชคชะตาทัน นะคะเราจะตั้งสติได้ นะคะเราจะตามทันเราจะรู้เท่าทันดวงดาวของเรา พอการรู้เท่าทันเนี่ยมันจะทำให้มีสติ ไม่ว่าคุณจะผิดหวังทุกคนมันจะมีทั้งผิดหวังทั้งสมหวัง นะคะแต่พอคุณรู้เท่าทันคุณรู้แล้วล่ะว่ามันจะเกิดขึ้นยังไงก็ต้องเจอ นะคะดวงดาวเขาบอกเรา นะคะดาวพระเคราะห์ไม่โกหกอย่างที่ครูบอกนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเตรียมรับได้ทันแล้วก็จะเป็นอานิสงส์ให้คนอื่นความเจ็บช้ำความผิดหวังความผิดพลาดหรือความสุขสมบูรณ์เนี่ยมันจะมาเป็นต้นแบบที่เราสามารถบอกคนอื่นได้ นะคะว่าในเวลานี้เป็นอย่างนี้นะเราต้องเตรียมตัวแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นวิชาโหราศาสตร์เนี่ย ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งนะคะที่เป็นทั้งกำลังใจเป็นทั้งความรู้ที่ถูกต้องนักเรียนจะไม่งมงายนะคะจะไม่ไปเชื่ออะไรที่ไม่มีเหตุผล ดวงดาวมันตอบเราอยู่แล้วถึงเวลามันจะต้องได้คือได้ถึงเวลาจะต้องเสียคือเสีย นะคะ อันนี้นะคะครูก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมาก ครูอายุมากแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่า จะอยู่เป็นขวัญให้หนูอย่างที่ตั้งใจกันไว้เนี่ยได้แค่ไหนแต่ก็จะพยายามนะคะแต่ว่าฟ้าเขาลิขิตแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ดีที่สุดจนถึงวันสุดท้ายของครูค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
เพลงนี้นะคะอาจารย์แม่ฟังมาเป็น10 รอบ แต่รอบนี้เราก็จะร้องให้แม่ฟังอีกเพราะแม่คือ1 ใน 100 1 ในล้านของพวกเราค่ะ พระแก้วอันดวงแก้วแวววาวสดสีงามมาอย่างงาม นิยม ตีลกา มุกดาบุษราคำคง น่าชมว่างามเหมาะสมดี เพชร น้ำหนึ่ง งามซึ้งจึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดีมีหนึ่งในร้อยดวง ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คน ทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่หวง เจ็บสวงดวงใจให้รู้ทัน รู้ ล้ำ เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบต่อผล ร้อยคนมีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย ความเป็นยอด